สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ฮิโรชิมาตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกของญี่ปุ่น เคยถูกทำลายย่อยยับด้วยอานุภาพของระเบิดยูเรเนียมลิตเติ้ลบอยซึ่งถูกทิ้งโดยเครื่องบินของกองทัพสหรัฐเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมปี 1945 และเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตทันทีราว 78,000 คน ฮิโรชิมาเคยเป็นที่ตั้งศูนย์บัญชาการทหารและฐานส่งเสบียงให้กับกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2และผู้วางแผนสงครามของสหรัฐในยุคนั้นประเมินว่าเทือกเขาที่อยู่รายรอบจะช่วยจำกัดขอบเขตของแรงระเบิดและเพิ่มอานุภาพการทำลายล้างมากขึ้นไปอีก ด้วยความรุนแรงของระเบิดลิตเติ้ลบอยได้ปลดปล่อยพลังงานความร้อนสูงถึง 4,000 องศาเซลเซียสและกัมมันตภาพรังสีที่ฆ่าชีวิตคนญี่ปุ่นไปอีกหลายหมื่นคนภายในสิ้นปีนั้น เพียง 3 วันหลังการทำลายล้างที่ฮิโรชิมาสหรัฐก็ได้ทิ้งระเบิดพลูโตเนียมที่เมืองนางาซากิและญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามในวันที่ 15 สิงหาคม ปี 1945 ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ผู้ที่รอดชีวิตจากระเบิดนิวเคลียร์หรือฮิบาคุชะมักถูกสังคมตั้งข้อรังเกียจเนื่องจากมีความเชื่อว่าพวกเขาอาจมีความผิดปกติที่ส่งต่อทางพันธุกรรมไปถึงลูกหลาน และปีนี้เป็นปีแรกที่ฮิบาคุชะในญี่ปุ่นเหลืออยู่ไม่ถึง 100,000 คน อย่างไรก็ตามญี่ปุ่นนับว่าเป็นชาติเดียวในโลกที่เคยตกเป็นเหยื่อของการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์โดยนายกรัฐมนตรีชิเงรุอิชิบะผู้นำญี่ปุ่นยืนยันว่าจะยึดมั่นในหลัก3ประการของญี่ปุ่นที่ห้ามครอบครองผลิตหรืออนุญาตให้มีอาวุธนิวเคลียร์ภายในประเทศอีกด้วย